ตรงเนี้ยเริ่มคันกันยังฮะ
คันกันแล้ว
คันแล้วมันเป็นยังไงอะมันยิบยิบหรือไง
มันคันมันไปแค่น้ำกัดนั่นแหละ
เหรอ
บ้านเขาอยู่ข้างใน
แล้ว
แล้วน้ำแถวนี้เป็นน้ำขี้ควาย
มันลำบากไหมฮะ
ลำบากกันเลยน้ำท่วม
เหรอ
ครับต้องหนุนบ้านนะหนุนมาหมดแหละ
แล้วหน่วยงานเขาเข้ามาดูยังว่าเรา
ไอ้เนี่ยเขามาดูไอ้เนี่ยไอ้ผู้ใหญ่บ้าน
มาดูเฉย
มาดู
ให้ยาอะไรยัง
เขายังไม่ได้แจก
ยังไม่แจกนะอยากให้เขาเข้ามาแจกไหม
ไอ้ต้องเข้ามาแจกกูแรกกับผู้ใหญ่บ้านอ่ะเขาต้องมาแจก
แต่ยังไม่มาใช่ไหม
ยัง
ยังไม่มา ตอนนี้เริ่มเป็นกันหลายคนยังครับ
หลายคนแล้วล่ะเป็นเนี่ย
เหรอฮะ
ในบ้านก็เป็นข้างหลังในบ้านก็เป็นๆครับ
อยากให้มาเร็ว โอเคตอนนี้ น้ำมาแล้วเนี่ยเริ่มเป็นอะไรกันยัง
คันก็ยุบยุบยิบน้ำสกปรกด้วย น้ำไม่ดีนี่น้ำขี้งัวขี้ควายเหลืองๆเนี่ยมาเนี่ย
เหรอ
อ๋อข้างในมันเป็นเขาเลี้ยงงูเลี้ยงควายโรงฆ่าสัตว์เก่า นี่ขี้ยังไม่ลอยมาเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวลอยมาจะเก็บไว้หุง
แล้วตอนนี้เท้าเปื่อยยังฮะ
ก็ดูโทษนะโทษมันก็เป็นเนี่ยตามเล็บน่ะ
เหรอ
ป้าใส่บูทป้าก็เป็นเป็นไงเจ๊งเลย
ต้องมีรองเท้าบูทไปเลยนะฮะ
ทำอะไรใส่ระบูทอย่างเดียว
หน่วยงานเข้ามายัง
ไม่มีใครมาเลยก็มี ก่อนน้ำจะขึ้นอ่ะผู้ใหญ่มาแจกคนละตลับเล็กๆแต่ว่าหมู่บ้านมันก็บ้านทั้ง6 คน 7 คนตลับไม่พอทาค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่พอแล้ว ยายเขาเข้าไหม
อยากให้เขามาช่วยหน่อยเนี่ย
อืมอ๋อ
พื้นป้าเมื่อคืนนี่นอนแฉะพื้นแฉะหลังชื้นมาอะไรเนี่ยน้ำอะไร
เป็นคันอย่างเงี้ย
มันขึ้นใช่คันเนี่ยดูป้าเนี่ยเป็นเม็ดเนี่ยโดนน้ำหน่อยป้าไม่ลงน้ำเนี่ย
อ่ะ ครับ โอ้
มันกระเด็นขึ้นมาคือว่าเก็บของแล้วรถมันสวนมากระเด็นเรา
ฝากหน่วยงานยังไงฮะ
ลวด จะฝากยังไงฝากมาดูแลหน่อยเถอะ
ให้ เออ
มาดูแลหน่อยหมู่หนึ่งของสบัว
อืม
แย่
เออ
เนี่ยตุ่ม
โอ้นี่เป็นตุ่มแล้วเหรอฮะ
จะเป็นเริ่มเป็นตุ่มแล้ว
ครับแล้วเห็นใส่รองเท้าอะไรอะเอารองเท้าบูทมากันไว้ฮะ
เท้าบูทค่ะ กันเนี่ยตามซอกเนี่ยหมดแล้ว
อ๋อตามเท้าเหรอฮะ
เดินบนบ้านมั่งอะไรมั่งบ้านน้ำท่วมแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ตอนนี้ เราเป็นอสมที่นี่แล้วฮะ
ใช่ค่ะเป็น
ตอนนี้เราประสานหรือยัง
อ๋อคือก็ถ่ายรูปส่งหมอตลอดเวลา แล้วก็ประสานว่าในละแวกที่ว่าที่เราดูแล15หลังว่าน้ำมันท่วมไหม
อืม
ก็ท่วมแต่ว่าน้ำก็ขังคือน้ำเน่า น้ำมันถ่ายเทมามันไม่ไปไหนมันก็อยู่แถวเนี้ย
ครับ
แต่ว่าประชาชนเดือดร้อนก็คือน้ำกัดเท้า
อืม
คือทางออกทางเข้า มันออกไม่ได้ถือจะอยู่ติดถนนแต่ในบ้านมันออกไม่ได้ของมันมี
อืม ครับ
บางทีมีตู้เย็นบางทีของไฟฟ้า
ก็ต้องลงน้ำ
ก็ต้องลงน้ำมีปลิง มีสิ่งมีแบบสิ่งมีพิษอะไรสัตว์มีพิษที่กัดเราอะ
อืม ครับแล้วตอนนี้เราประสานไหมว่าจะเอายาเพิ่ม
ก็คือทางที่เขาอยู่ในเนี้ยเขาก็อยากจะได้ยา
อืม
แล้วก็เป็นยาแบบดูแลแบบยาตามบ้านตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยแต่ทางอสมอ่ะหมอเขาให้มาคือให้มาแจกตามในละแวกที่หนูดูแล15หลัง
อืม พอไหม
ก็ให้คนละอันตลับตละอันละอัน
มันก็ไม่พอนะ
แต่บางทีคนเขาก็ไม่พอเพราะว่ามันไม่ใช่มีแบบตลับหนึ่งใช้ได้ทุกครัวเรือนบางทีเขามี
อืม
7-8 คนทุกครัวเรือนเขาก็อยากจะได้แบบว่าประทา ตลับเดียวก็ใช้หมดแล้ว
ตอนนี้เริ่มเป็นกันเริ่มเป็นกันไหม
เริ่มเป็นเท้าเปื่อย เท้าเปื่อยแล้วก็กัดน้ำกัดเท้าเป็นแผลคันๆ
โอเคครับ
จ้ะ
อืม
น้ำมันเพิ่งมาเพราะว่าน้ำมันเขากั้นถมดินอยู่
ครับ
แล้ว
เยอะมาก โอ้ ทั่วหมดอ่ะเนี่ย ลงบ่อย อืม
ลองโทรศัพท์
ตรงไหนอะตรง
อะไรอะ นี่นะนี่
อ๋อ
น้ำกัด
แสบป่ะครับนะ
แล้วน้ำกัดแดงก็แสบ
ครับ น้ำนี่มันถ่ายเทไหนไม่ได้เหรอนะ
ไปไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้
ครับ ตอนนี้น้ำมันเสียยัง
เริ่มแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มแล้วเนี่ย
ครับ
เริ่มแล้วเนี่ย
ทีนี้ทำให้น้ำนี่กัด
น้ำกัด
เท้าแล้วนะ
อ่า
โอ้ไม่ทายากันเนี่ยมันก็ติด
ไม่มีเรือรับจ้างเลยมีแต่มอเตอร์ไซค์
เป็นหนึ่งขายได้
เหรอ
ใช้เรือมันพายได้เข้าไปวัดอะไรได้คนก็ไปได้ ยังไม่มีใครไป เรือตายได้ ประมาณ น้ำเข้ามา เข้ามาได้ ลอยไปก็ไปได้ น้ำท่วม ที่น้ำเรือมันขึ้น เรือก็ พายแล้วล่ะ
ที่ไหนไม่มี
นี่ร้านนึงเนี่ยร้านที่ใจอ่ะ
นู้น
ไม่ดูอะไรอ่ะ
ไปสูบน้ำออกในห้อง
ทำเนี่ย
หนูจะทำหนีแบบน้ำมันขึ้นหน้าต่างนั่นน่ะ
ระเบิด
แล้วมันจะมีสิทธิ์จะท่วมอีกไหมเนี่ย
ก็มีขึ้นอยู่
อ๋อรถของพี่ถอยหลังได้ด้วยเหรอ
ได้
ครับ ตอนนี้คนก็เดินออกมา ได้ใช่ไหมพี่
ได้
ครับบางทีก็ใช้เรือหรืออะไรพี่
นี่ใช้เรือ
ใช้เรือ
200 ลิตรมาทำเตาไว้
อ๋อ
<laughs> แล้วมันท่วมแล้วเตาเก่า
ครับ
หมดแล้ว
ตาครับแล้วตาเดินลุยในนาอัพเลยเหรอ
ก็เดินลุยมา
ครับไม่มีเรือเหรอ
มีแต่ว่าคงว่าลุยต้องน้ำขึ้นแล้ว
อ๋อครับ
ต้องน้ำมาใหม่เลย
ครับ
ลุยขึ้นมาลุยตลอดเวลา
ครับแล้วตอนนี้น้ำ กัดเท้าไหมครับ
ก็ทายาอยู่เรื่อยลงน้ำก็ทายาไว้
ครับ ครับ
ทาขี้ผึ้งสีชมพูไว้
ครับ
ไม่ให้น้ำเกาะไง
ครับ
ซื้อมาจากร้านขายยา
ครับ
อย่างขี้ผึ้งสีชมพูนี่นะ
ครับ
เขาก็อย่างนั้นแหละน้ำตัวนี้น้ำเน่าไงพอน้ำเน่าลงมามันก็อย่างว่า
ถืออะไรมาตา
เฮ้ยถุงปุ๋ย
อ๋อ
ขยะเลย
แล้วอยู่กันกี่คนครับตา
ฮะ
อยู่กี่คน
หลายคนหรือเปล่า
ทำไม้กั้นนะกันของลอยนะ
อืม แพ้คนบ้าน บ้าน
ตกมันไม่น้ำ